สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไมเคิลโอเว่นและพอลสโคนเห็นพ้องต้องกันว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมีคำถามเกิดขึ้นเกี่ยวกับลิเวอร์พูลแต่หลังจากผ่านไป 3 เกมคุณจะคิดว่า ว้าว มันต้องเป็นทีมที่พิเศษจริงๆ ถึงจะหยุดพวกเขาได้ พวกเขาเพิ่งบุกไปถล่มยูไนเต็ดสโคนก็เห็นด้วยกับโอเว่นโดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลมีดีพอที่จะท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ พวกเขาสามารถท้าชิงตำแหน่งนั้นได้จริงๆในปีนี้ สโคนกล่าว ก่อนเปิดฤดูกาลผมคิดว่าจะเป็นปีของอาร์เซนอลที่จะท้าทายซิตี้อย่างจริงจังและอาจจะคว้าแชมป์ได้แต่หลังจากดู 3 เกมแรก ผมคิดว่าลิเวอร์พูลสามารถแซงอาร์เซนอลได้ สโคนกล่าวเสริมว่าพวกเขาอยู่ตรงนั้นมาตลอด ในฤดูกาลที่แล้ว พวกเขาแผ่วปลายก็แค่ช่วง 2-3 เกมสุดท้ายเท่านั้น ถ้าพวกเขารักษาผู้เล่นตัวจริงชุดนี้ไว้ได้และส่วนใหญ่ฟิตสมบูรณ์ ผมคิดว่านี่คือทีมที่สามารถท้าทายซิตี้ได้อย่างไม่ต้องสงสัย พอลสโคนยืนยันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังตามหลังลิเวอร์พูลอยู่หลายช่วงตัว โดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางพอลสโคนอดีตกองกลางทีมปีศาจแดงได้ออกมาอ้างว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังคงเป็นทีมที่ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่หลายช่วงตัว โดยเฉพาะในเรื่องของผู้เล่นตำแหน่งแดนกลาง ซึ่งนั่นถือเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้ทีมปีศาจแดงพ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูลอย่างยับเยิน3-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแม้ว่าก่อนหน้านี้ใครต่อไปต่างออกมายกย่องว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งอยู่เต็มทอ นีมซึ่งตัวของเขานั้นก็ไม่เคยเชื่อคำพูดดังกล่าวนี้เลยแม้แต่น้อย โดยพอลสโคนได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางรายการพรีเมียร์ลีก Productions ซึ่งเป็นรายการบทวิเคราะห์หลังจบเกมแดงเดือดนัดล่าสุดโดยกล่าวว่าก่อนที่เกมนัดนี้จะเริ่มต้นขึ้นผมก็รู้ได้ทันทีว่ามันจะต้องเป็นช่วงบ่ายที่ยากลำบาก แต่ผมก็เชื่อว่าพวกเขานักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะต้องตระหนักดีว่าพวกเขากำลังจะต้องเผชิญหน้ากับอะไร เราทุกคนต่างรู้ดีว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีงานอีกมากที่ต้องทำโดยเฉพาะการปรับปรุงทีมในทุกๆตำแหน่งให้แข็งแกร่งเทียบเท่ากับทีมลุ้นแชมป์ทีมอื่นๆ แต่สิ่งที่ผมเห็นได้ชัดก็คือกองกลางทีมของเรานั้นยังแข็งแกร่งสู้กับทีมคู่แข่งทีมอื่นๆไม่ได้ กาเซมิโร่นั้นมีอายุมากและเชื่องช้าจนเกินไปคอบบี้เมนูก็ยังเด็ก และยังขาดประสบการณ์รวมไปถึงสภาพร่างกายยังแข็งแรงสู้กับนักเตะที่มีอายุเยอะกว่าไม่ได้ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับลิเวอร์พูลที่ไม่ว่าจะมองไปมุมไหนขุมกำลังของพวกเขาก็แข็งแกร่งและสมบูรณ์แบบกว่าทีมของเรา โดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางที่ต้องยอมรับตามตรงว่าทีมของเรายังห่างชั้นกับลิเวอร์พูลอยู่อีกหลายช่วงตัว มันเป็นสิ่งที่เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมต้องยอมรับและปรับปรุง เพราะตัวของเขานั้นจำเป็นจะต้องหาทีมชุดที่ดีที่สุด และลงตัวที่สุดให้ได้โดยเร็วที่สุด เพราะถ้าหากสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้ว แล้วก็เอริกเทนฮากอาจจะอยู่ในตำแหน่งไม่จบฤดูกาลและอันดับในตารางคะแนนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะเละเทะเหมือนกับเมื่อฤดูกาลที่แล้วอีกครั้ง แกรมซูเนสอ้างว่าคอบบี้เมนูนั้นไม่ดีพอที่จะเป็นตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและที่ผ่านมานั้นนักเตะรายนี้ก็ถูกอวยมากจนเกินไปแกรมซูเนสอดีตตำนานยอดแข้งของลิเวอร์พูลที่ในระยะหลังๆนั้นชอบออกมาพูดเรียกทัวร์ลงให้กับตัวเองได้อยู่เป็นระยะระยะหลังจากที่ล่าสุดนักวิจารณ์รายนี้ก็ได้ออกมาพูดแหย่รังแตนอีกครั้งด้วยการออกมาพูดว่าคอบบี้เมนูกองกลางดาวรุ่งวัย 19 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเป็นนักเตะที่ยังไม่ดีพอที่จะลงเล่นให้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดใหญ่เลยด้วยซ้ำและเกมการแข่งขันใน นัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลสามารถบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างราบคาบ 3-0 ถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นนักเตะรายนี้ก็แสดงให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่ายังไม่ใช่นักเตะที่ดีพร้อมสำหรับลงเล่นในพรีเมียร์ลีกในตอนนี้โดยแกรมซูเนสได้พูดเรื่องนี้ผ่านทาง Talksport โดยกล่าวว่าคอบบี้เมนูนั้น ถือเป็นผู้เล่นแห่งอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษ แต่สำหรับในตอนนี้ผมมองว่าเขายังไม่ใช่นักเตะที่ดีพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นแกนหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผมออกมาพูดเรื่องนี้ผมไม่ได้ใจร้ายกับคอบบี้เมนูแต่อย่างใดตรงกันข้ามผมกลับกำลังเป็นห่วงอนาคตของนักเตะรายนี้อยู่ด้วยซ้ำผมมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเร่งใช้งานนักเตะรายนี้และให้เป็นแกนหลักของทีมเร็วจนเกินไป ซึ่งผมมองว่าทั้งประสบการณ์และสภาพร่างกายของผู้เล่นรายนี้นั้น เขายังไม่พร้อมสำหรับการเป็นตัวหลัก ให้กับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและตัวเขาก็ไม่ควรลงเล่นอย่างต่อเนื่องมากจนเกินไปเพราะร่างกายของเด็กวัย 19 ปีรายนี้กำลังแบกรับภาระมากจนเกินไปผมได้ดูผลงานของเขาในเกมนัดล่าสุดกับลิเวอร์พูลนั้นมันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า นักเตะรายนี้ยังไม่พร้อมอมจริงๆผมเห็นเขาหัวหมุนและทำอะไรไม่ถูกเมื่อเจอกับกองกลางของลิเวอร์พูลรวมไปถึงการไล่เพรสจากนักเตะลิเวอร์พูลและประตูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียให้กับลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้ผมเห็นชัดเจนว่าจุดเริ่มต้นนั้นมาจากคอบบี้เมนู ดังนั้นผมมองว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเป็นผู้เล่นตัวหลัก ให้กับทีมไหนทั้งนั้นแต่ถ้าหากว่าต่อจากนี้ไปอีก1-2 ปีนักเตะรายนี้ได้รับการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และทำให้ร่างกายแข็งแกร่งมากขึ้นกว่านี้แล้วหลักก็เขาจะต้องก่อลายเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองอย่างแน่นอนผมมองว่าในตอนนี้หลายฝ่ายกำลังอวยคอบบี้เมนูมากจนเกินไปเขาไม่ได้เก่งกาจถึงขนาดที่เป็นนักเตะชั้นยอดของทีมตั้งแต่อายุยังน้อยเขาไม่ใช่จอร์จเบสคนใหม่ หรือบ๊อบบี้ชาลตันคนใหม่ หรือแม้แต่เดนิสลอคนใหม่ในสายตาผมแล้วพวกทั้งหมดนั้นถูกจัดอยู่ในประเภทซูเปอร์สตาร์แต่สำหรับคอบบี้เมนูนั้นผมมองว่าตัวเขายังคงเป็นเพียงแค่นักเตะดาวรุ่งธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ถูกอวยและได้รับการผลักดันให้ลงเล่นมากจนเกินไป ดังนั้นในอนาคตอีกไม่นานต่อจากนี้ถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงใช้งานนักเตะรายนี้อย่างต่อเนื่องแล้ว และก็ผมเชื่อว่าเขาจะต้องได้รับบาดเจ็บอีกหลายต่อหลายครั้งอย่างแน่นอน เพราะกระดูกของเด็กที่อายุไม่ถึง 20 ปีนั้นมันคนละเบอร์กับกระดูกนักฟุตบอลอาชีพที่ถูกฝึกฝนมาอย่างยาวนานและคอบบี้เมนูอาจจะกลายเป็นนักเตะที่เอาตัวไม่รอดในพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอน ทางที่ดีพวกเขาควรให้นักเตะรายนี้เสริมสร้างร่างกายกับทีมเยาวชนชุดU23 ปีไปก่อนจะเป็นการดีที่สุด อาเน่จากเฮฟวี่เมทัลสู่เดอะบีเทิลลิเวอร์พูลโฉมใหม่ภายใต้การนำของกุนซือดัตช์ อาเน่กุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการชนะ 3 เกมรวดโดยไม่เสียประตูสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือเขากำลังเปลี่ยนแปลงสไตล์การเล่นของทีมหงส์แดงจากเดิมที่เคยเป็นเฮฟวี่เมทัลอันดุดันภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปให้กลายเป็นฟุตบอลที่เน้นการครองบอลและความผ่อนคลายคล้ายกับสไตล์ของวงดนตรีระดับตำนานอย่างเดอะบีเทิลอาเน่ได้สร้างกลุ่มนักเตะแต่หลักชุดใหม่ที่แฟนๆเริ่มขนานนามว่าแฟโฟประกอบด้วยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ลุยดิอาส ไรอันกราเวนเบิร์ตและอลิสซอนเบเกอร์ทั้ง 4 คนนี้มีส่วนสำคัญในการพาลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งสำคัญอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการครองบอลคือหัวใจสำคัญของแผนการเล่นของอาเน่และลิเวอร์พูลโฉมใหม่นี้กำลังแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างจากยุคของคล็อปพวกเขาเล่นอย่างใจเย็นและควบคุมเกมได้มากกว่าเกมรับที่แข็งแกร่งขึ้นเกมรับที่เคยเป็นปัญหาใหญ่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่แล้วตอนนี้ดูเหมือน จะได้รับการแก้ไขสล็อตพาทีมเก็บคลีนชีทได้ทั้ง 3 นัดแรกซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีเมื่อเทียบกับสถิติในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วที่พวกเขาเก็บคลีนชีทได้เพียง 5 ครั้งจาก 26 เกมโดยปกติแล้วผมไม่ใช้คำว่าภูมิใจ แต่สิ่งที่ผมคิดว่าเราทำได้ดีมากในทั้ง 3 เกมคืออัตราการทำงานของเราโดยที่ไม่มีบอล อาเน่กล่าว ดังนั้นเราจึงพยายามกดดันคู่ต่อสู้ให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ถ้าพวกเขาเล่นผ่านหรือเหนือการกดดันของเรา ผมจะเห็นทุกคนทำงานอย่างหนักเพื่อให้แน่ใจว่า เราไม่ต้องการอาลีบางครั้งเราก็ทำและเป็นเรื่องที่ดีมากที่เรามีผู้รักษาประตูที่เก่งจริงๆความท้าทายที่รออยู่แม้จะออกสตาร์ทได้อย่างสวยรู้แต่สล็อตก็ไม่ได้หลงระเริงกับความสำเร็จในช่วงต้นฤดูกาลเขาตระหนักดีว่าบททดสอบที่แท้จริงกำลังจะมาถึงเมื่อแชมเปี้ยนลีกเริ่มต้นขึ้นในปลายเดือนนี้ มันเป็นเพียง 3 เกมเท่านั้น อาเน่กล่าวเตือนสติดังนั้นยังมีอะไรอีกมากที่เราต้องพิสูจน์ผมไม่อยากเป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างเสียหาย แต่เมื่อ 2 ปีก่อนเราเล่นแชมเปี้ยนส์และเราทุกคนรู้ว่าฤดูกาลนั้นจบลงอย่างไรนักเตะฟอร์มเด่นภายใต้การคุมทีมของสล็อตนักเตะหลายคนดูเหมือนจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งซาลาทำไปแล้ว 3 ประตูและ 3 แอสซิสต์ หลังจากที่ฟอร์มตกลงไปในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วดิอาซก็ทำได้ 3 ประตูจาก 2 นัดแรกที่น่าจับตามองเป็นพิเศษคือไรอันกราเวนเบิร์ตซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในตำแหน่งหมายเลข 6 ในเกมกับแมนยูไนเต็ดซึ่งเป็นตำแหน่งที่เคยถูกมองว่าเป็นจุดอ่อนของทีมอนาคตที่สดใส มันเป็นเพียงการเริ่มต้นที่ดี อาเน่กล่าวทิ้งท้ายแต่ยังมีอะไรอีกมากที่ต้องพิสูจน์ด้วยสไตล์การเล่นที่เปลี่ยนไปนักเตะที่กลับมาคืนฟอร์มและกุนซือที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นลิเวอร์พูลภายใต้การนำของอาเน่กำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแฟนๆหงส์แดงคงต้องติดตามกันต่อไปว่าพวกเขาจะสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีนี้ไว้ได้นานแค่ไหนและจะประสบความสำเร็จอะไรบ้างในฤดูกาลนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ